บุ๋ม ปนัดดาจากเวทีนางงาม สู่เวทีโฆษกชายแดน บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ชื่อนี้หลายคนคงคุ้นหูมาตั้งแต่เธอก้าวขึ้นเวทีนางสาวไทยเมื่อปี 2543 พร้อมรอยยิ้มที่สดใส และความงามอันเป็นเอกลักษณ์ ตอนนั้นใครๆ ก็มองเธอเป็นเพียงผู้หญิงสวยคนหนึ่งในวงการบันเทิง แต่ตลอดเส้นทางกว่า 20 ปีที่ผ่านมา บุ๋มได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความสวยเป็นเพียงบันไดขั้นแรก สิ่งที่ทำให้เธอยืนหยัดอยู่ในใจคนไทยได้ยาวนาน คือความสามารถ ความกล้า และความจริงใจที่เธอแสดงออกมาตลอดค่ะ จากบทบาทนางงาม พิธีกรและนักแสดง บุ๋มได้ใช้ชื่อเสียงของตัวเองทำสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น เธอกลายเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้หญิงและเด็กที่ถูกกระทำ ความชัดเจนในการแสดงความเห็นและการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างจริงจังทำให้บุ๋มกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสาธารณะที่มีพลังต่อสังคมค่ะ การที่เธอเลือกเดินเส้นทางที่ต้องลงมือแก้ปัญหาจริง ๆ แทนที่จะอยู่แค่ในโลกสวยๆ ของดารา เป็นสิ่งที่ทำให้คนเคารพและเชื่อใจเธอมากขึ้น จนมาวันนี้บุ๋ม ปนัดดาได้ก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ที่หลายคนไม่คาดคิด กับตำแหน่งโฆษกจิตอาสา ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หรือศบทก ซึ่งถือเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งทักษะการสื่อสาร ความรู้ทันสถานการณ์ และความสามารถในการรับมือกับแรงกดดันอย่างสูงค่ะ เพราะในช่วงที่ความตึงเครียดบริเวณชายแดนถูกจับตามองมากขึ้น ข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือนก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การมีโฆษกที่ทั้งกล้าพูด และรู้จักใช้คำอย่างถูกจังหวะ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ หลายคนมองว่าการดึงบุ๋มเข้ามามีส่วนหนึ่งมาจากภาพลักษณ์ที่น่าจดจำและมีเสน่ห์ ซึ่งสามารถต่อกรกับฝั่งกัมพูชาที่มีโฆษกหญิง อย่างพลโทหญิงมาลี ผู้มีบุคลิกมั่นใจและพูดเก่งไม่แพ้กัน การเผชิญหน้าทางข้อมูลจึงดูเหมือนการดวลกันของโฆษกหญิงสองประเทศ แต่บุ๋มก็ย้ำชัดว่าหน้าที่ของเธอไม่ใช่การแข่งความสวย แต่คือการทำให้ความจริงดังไปไกลกว่าข่าวลวงค่ะ บุ๋มมีจุดแข็งตรงที่เธอเข้าใจวิธีสื่อสารให้เข้าถึงคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะภาษาที่เข้าใจง่าย น้ำเสียงที่หนักแน่นพอจะทำให้คนเชื่อถือ และบุคลิกที่สามารถทำให้คนอยากฟัง เธอไม่ได้แค่อ่านสคริปต์จากกระดาษ แต่เธอเลือกใช้คำจากความเข้าใจ และตั้งใจสื่อสารให้ชัดที่สุดค่ะ และเพราะมีฐานผู้ติดตามจำนวนมากในโซเชียล การพูดของเธอจึงมีพลังขยายไปไกลกว่าการแถลงข่าวเพียงครั้งเดียว จากเวทีนางงามที่เต็มไปด้วยแสงแฟลชและเสียงปรบมือ สู่เวทีใหม่ ที่เดิมพันด้วยความน่าเชื่อถือและเกียรติภูมิของประเทศ ความกดดันและความเสี่ยงจึงต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่บุ๋มไม่เคยเปลี่ยนคือความมั่นใจและความตั้งใจทำให้ดีที่สุด เธอรู้ว่าการพูดผิดเพียงคำเดียวอาจถูกนำไปขยายความจนเกิดปัญหาใหญ่ ดังนั้นทุกครั้งที่ยืนหน้าไมค์เธอจึงต้องเตรียมตัวอย่างดีค่ะ แม้จะเป็นบทบาทที่เข้มข้นและต้องเจอกับแรงกดดันจากหลายด้าน แต่บุ๋มก็แสดงให้เห็นว่าเธอพร้อมสู้ทั้งในเชิงข้อมูลและในเชิงภาพลักษณ์ เธอสามารถผสมผสานความอ่อนโยนของผู้หญิง เข้ากับความเด็ดขาดของผู้นำทางความคิดได้อย่างลงตัว หลายคนอาจจดจำเธอจากความสวยในอดีต แต่วันนี้สิ่งที่ทำให้เธอเป็นที่พูดถึง คือความดุเมื่อปกป้องความจริง และความนุ่มนวลเมื่อยืนข้างคนที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ จากเวทีประกวดที่เต็มไปด้วยแสงแฟลชและเสียงปรบมือ สู่เวทีใหม่ที่เดิมพันด้วยความน่าเชื่อถือและเกียรติภูมิของประเทศ เส้นทางของบุ๋ม ปนัดดาคือเรื่องราวของผู้หญิงที่กล้าก้าวออกจากโซนปลอดภัย เพื่อรับบทบาทที่ใหญ่กว่าเดิม และไม่ว่าจะต้องเจอศึกหนักแค่ไหน เธอก็ยังคงใช้หัวใจเดิมในการทำงาน นั่นคือหัวใจที่อยากเห็นความจริงถูกพูด และอยากเห็นสังคมไทยเข้มแข็งขึ้นค่ะ